สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยค่ะ วันนี้อยู่พร้อมหน้ากันสามคนนะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันนี้นะคะ วันนี้ก็เกริ่นไว้สั้นๆนะคะ จะเป็นรายการสุดท้ายในรูปแบบคุยข่าวสบายๆ คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai จากบ้านพร้อมข่าวสารทั่วโลกนะคะ แล้วก็ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจมากมายค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่อัปเดตสถานการณ์ในยูเครน เชิญคุณคมสันเลยค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่ในเขตปกครองลวิฟนะครับทางตะวันตกของยูเครนครับเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียครับได้โจมตีด้วยขีปนาวุธใส่เมืองดังกล่าวในช่วงวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเจ็ดคนครับ ผู้ว่าการเขตปกครองลวิฟครับชื่อว่ามักซิมโคซิสกีนะครับระบุว่ามีขีปนาวุธจำนวนสามลูกครับถูกส่งมาโจมตีพื้นที่ทางการทหารแล้วก็มีขีปนาวุธอีกหนึ่งลูกครับตกไปยังพื้นที่พาณิชย์นะครับที่เป็นร้านซ่อมยางรถยนต์ ทางด้านประธานาธิบดียูเครนครับวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กล่าวนะครับว่ากองทัพของรัสเซียครับได้โจมตีใส่หลายเมืองของยูเครนรวมทั้งใช้อาวุธนะครับอย่างเช่นปืนใหญ่ยิงใส่ชุมชนในเมืองคาคิฟอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ครับยังคาดการณ์ว่ารัสเซียกำลังเตรียมที่จะโจมตีใส่แคว้นดอนบาสอีกครั้งในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับ ความเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการถอนทัพครับออกจากบริเวณกรุงเคียฟซึ่งชาติตะวันตกนะครับมองว่าทางรัสเซียน่าที่จะกำลังจัดทัพใหม่ครับเพื่อที่จะมุ่งเป้าไปโจมตีบริเวณภาคตะวันออกของยูเครนให้มากขึ้น ถ้ารัสเซียครับสามารถครอบครองแคว้นดอนบาสรวมถึงเมืองท่าอย่างมาริโอโพลทางตอนใต้นะครับจะทำให้รัสเซียสามารถสร้างการเชื่อมต่อระหว่างยูเครนกับแคว้นไครเมียซึ่งรัสเซียควบรวมมาเป็นของตนเองนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับกองทัพยูเครนในเมืองมาริโอโพลนะครับยังไม่ยอมวางอาวุธครับแม้ว่าจะผ่านช่วงเวลาเส้นตายที่กองทัพรัสเซียได้ประกาศไว้ก็ตามโดยคาดว่ามีทหารยูเครนอยู่ที่เมืองนี้ครับราว สองพันห้าร้อย คนแล้วก็มีทหารรับจ้างอีกราว สี่ร้อย คนครับคุณมีการครับ
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฝากฝั่งยูเครนนะคะ ขยับกลับมาสักหน่อยในฝากฝั่งเอเชียนะคะ ความรุนแรงจากความขัดแย้งบริเวณชายแดนภาคใต้เนี่ยกำลังถูกพูดถึงในประเด็นที่ว่าเริ่มเห็นความหวังครั้งใหม่ขึ้นมานะคะ หลังจากที่ฝ่ายรัฐแล้วก็ฝ่ายแบ่งแยกดินแดนได้พบกันที่มาเลเซียเมื่อไม่นานนี้ ซึ่งคุณรัฐพลอ่อนสนิทการนำรายงานจากผู้สื่อข่าวซอมบอปีเตอร์มานำเสนอเพิ่มเติมค่ะ
ครับนานๆนะครับเราพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นสืบเนื่องฮะจากเหตุการณ์ที่ฝ่ายรัฐบาลไทยกับฝ่ายขบวนการ บี อาร์ เอ็น เนี่ยพบกันที่มาเลเซีย แล้วก็ มีการวางแผนที่จะ ทำให้เดือนรอมฎอนนะเดือนศักดิ์สิทธิ์ของ ศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นเดือนแห่งการหยุดยิงนะเริ่มสามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคมตอนนี้ก็ อยู่ในช่วง ต้นนะฮะมีการโจมตีครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเป็นของเป็นผู้ที่สร้างความรุนแรง เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนเนี่ยเป็นกลุ่มพูโลที่ไม่ได้ถูกรวมในการเจรจาที่เกิดขึ้นที่ผมเพิ่งกล่าวไปนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนางนักวิเคราะห์บอกว่าการพบกันของ บี อาร์ เอ็น แล้วก็เจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยส่งสัญญาณถึงความหวังใหม่นะมี ปัจจัย สองสาม อย่างที่นักวิเคราะห์พิจารณานะครับประเด็นแรกเนี่ยเขาบอกว่า เป็นการยอมรับว่าปัญหาปัญหาทางชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นเรื่องของ การเมืองนะแล้วก็การยอมรับเช่นนี้เนี่ยเป็นการพยายามที่จะปูทางให้เกิด การการแก้ไขในเชิงการเมืองนะโดยอาจารย์รุ่งระวีเฉลิมศรีพิญโยรัตน์แห่งสถาบันสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะบอกกับ วี โอ เอ ว่า หากว่าเดือนรอมฎอนดำเนินไปอย่างสงบเรียบร้อยนะก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้เกิดการเจรจาในลำดับถัดไปนะแล้วก็บอกว่า ต่อไปเนี่ยจะมีรูปแบบทางการมากขึ้นนะถ้าสมมุติว่าในช่วงแรกเนี่ยมีความเรียบร้อยดีแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็อาจจะตั้งเป้าหมายให้เกิดการหยุดยิงยาวขึ้นด้วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะแมทธิววิลเลอร์นะจากหน่วยงาน International Crisis Group นะบอกว่าในการพูดคุยกันครั้งนี้เนี่ยมีการพูดถึงประเด็นอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมจำเพาะถิ่นจำเพาะถิ่นของปัตตานีด้วยนะครับโดย บอกว่าแม้ว่ารายละเอียดของการเจรจาหยุดยิงในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดแต่ว่ามีการกล่าวนะบอกว่าชุมชนปัตตานีเนี่ยมีวัฒนธรรมจำเพาะถิ่นซึ่งทางนักวิเคราะห์ผู้นี้ชี้ให้เห็นนะครับว่า เป็นเรื่องที่เป็นก้าวที่สำคัญนะเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับการดำเนินไปเรื่องการยอมรับอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นนั่นเองนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะอาจารย์รุ่งระวีบอกว่าสัญญาณที่อ่านได้ว่าเป็นการเจรจาที่จริงจังเพราะว่ามีบุคคลบุคคลหนึ่งที่ทาง บี อาร์ เอ็น เนี่ยส่งมา นั่งโต๊ะเจรจาด้วยนะเขาบอกว่าเป็นชายผู้หนึ่งที่ดูแลด้านกลุ่มติดอาวุธของฝ่าย บี อาร์ เอ็น ก็คือฝ่ายจะว่าไปก็คือฝ่ายบู๊นะโดยบุคคลนี้เนี่ยใช้นามแฝงว่าถ้าผมอ่านภาษาอังกฤษ ตามภาษาอังกฤษนะก็น่าเชื่อแดงอเวจีนะเป็นชื่อนามแฝงโดยเข้าร่วมเจรจาครั้งนี้อาจารย์รุ่งระวีบอกว่าการที่ส่งฝ่ายกองกำลังมาที่โต๊ะเจรจาด้วยเนี่ยแสดงถึงความจริงจังในการ สร้างให้เกิด การลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้นะครับ สามกลุ่มใหญ่ๆที่การเจรจาครั้งนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาเป็นเหมือนกับคณะกรรมการที่จะทำงานร่วมกันนะก็คือลดความรุนแรงนะฮะรับฟังปัญหา จากภาคประชาชน แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือการหาทางออกด้านการเมืองนะสำหรับการคลี่คลายความขัดแย้งนะ อย่างไรก็ตามนะครับ มีนักวิเคราะห์บางคนนะอย่างเช่นคุณดอนประธานนะ เชี่ยวชาญเรื่องภาคใต้ บอกว่าต่อไปเนี่ยจะต้องดูให้ดีนะครับว่าเส้นทางนี้เนี่ยจะคดเคี้ยวมากน้อยเพียงใดนะครับ โดยเขาบอกว่าการที่การคุยกันครั้งนี้เนี่ยยังมีการเลี่ยงคำถามจากนักข่าวเหมือนกันที่เกี่ยวข้องกับสถานะปกครองตนเองของดินแดนทางภาคใต้ที่เป็นจุดความขัดแย้งว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้านะฮะกลุ่มย่อยภายใน บี อาร์ เอ็น เนี่ย คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะได้รับการปกครองตนเองเนี่ยเขาก็อาจจะแยกออกมาเป็นสาขาย่อย ซึ่งอาจจะมีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งสันนิษฐานนี้เนี่ยสะท้อนคล้องจองกับงานวิจัยนะฮะโดยอาจารย์ปณิธานวัฒนายากร ซึ่งทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านสภาความมั่นคงแห่งชาติ แล้วก็เป็นตัวแทนพิเศษของรัฐบาลไทยในเรื่องภาคใต้เนี่ยบอกว่า งานวิจัยแล้วก็ข้อมูลการสัมภาษณ์ของคนในท้องถิ่นเนี่ยพบว่าเยาวชนที่เป็น ผู้ติดอาวุธในดินแดนทางภาคใต้เนี่ย มีแนวโน้มที่จะยอมสละชีพในการต่อสู้นะมากกว่า แล้วก็มักจะปนเรื่องศาสนากับการเมืองด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าวังวนนี้เนี่ยต้องมีการดูแลแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรง แล้วก็มีผลกระทบต่อบรรยากาศการเจรจาสันติภาพในอนาคตครับคุณอิทธิการ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ก็ต้องคอยอัปเดตสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดอีกเช่นกันนะคะ ขยับไปที่ประเด็นของโควิด สิบเก้า กันนะคะ เพราะว่าทางสหรัฐก็จะเป็นเจ้าภาพร่วมในการประชุมสุดยอดผู้นำโลกว่าด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิดนะคะ ที่จะจัดขึ้นแบบออนไลน์ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ โดยสหรัฐนั้นจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับประเทศเบลีซนะคะ เยอรมนี อินโดนีเซีย และก็เซเนกัลนะคะโดยการประกาศข่าวการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำโลกว่าด้วยปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีขึ้นมาในจังหวะที่โควิดโอมิครอน บี เอ ทู ในสหรัฐกำลังเป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความกังวลโดยเฉพาะ เอ่อ รวมถึงสถานการณ์ในจีนด้วยที่มีการยกระดับการคุมเข้มนะคะของการระบาดของโควิดด้วยเช่นกัน แล้วก็การประชุมครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนของปีที่แล้ว ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยยังเป็น เอ่อ การระบาดใหญ่ของเดลต้าอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เป็น โอมิครอนสายพันธุ์ย่อยซะแล้ว ก็ต้องติดตามกันใกล้ชิดนะคะ ว่าทิศทางการ เอ่อ หารือเกี่ยวกับความร่วมมือในการหยุดยั้งวิกฤตนี้เนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ขณะเดียวกันตอนนี้นะคะ ทางการนครเซี่ยงไฮ้ของจีนก็ออกมาประกาศว่า พบผู้เสียชีวิต สาม คน จากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งเริ่มระบาดในเซี่ยงไฮ้เมื่อเดือนมีนาคมนะคะ โดยเป็นผู้สูงอายุ สาม คน ซึ่งมีโรคประจำตัว แล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตจากโอมิครอนกลุ่มแรกในเซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะ ตอนนี้ประชาชน ยี่สิบหก ล้านคนในนครเซี่ยงไฮ้เนี่ยอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์กันอยู่ แต่ที่ต้องจับตากันคือประเด็นในด้านสังคม เพราะว่ามีรายงานออกมาหลายชิ้นเลยนะคะ บ่งชี้ว่าการระบาดของโควิดในเซี่ยงไฮ้เนี่ยกำลังสร้างความแตกแยกระหว่างกลุ่มคนที่มีผลตรวจเชื้อเป็นบวกกับคนที่มีผลตรวจเป็นลบ มันเป็นผลกระทบยังไง รายงานของรอยเตอร์ได้บอกว่ามีผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์บางแห่ง แอบนำผลตรวจเชื้อที่เป็นบวกของผู้พักอาศัยบางคนค่ะ ไปแชร์ในกลุ่มแชทใน WeChat ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้ที่พักอาศัยอยู่ และก็ยังมีรายงานด้วยนะคะ ว่าผู้ติดเชื้อบางคนที่ครบกำหนดกักตัวตามศูนย์ต่างๆที่รัฐบาลได้จัดสรรเอาไว้เนี่ย ไม่สามารถกลับไปในที่พักของตัวเองได้ เพราะว่าผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์บอกว่าไม่ยินยอมให้ไม่ยินยอมให้กลับเข้าไปในที่พักนะคะ ทาง เอ พี ก็รายงานด้วยว่าศูนย์กักตัวผู้ติดเชื้อในนครเซี่ยงไฮ้จุดหนึ่งเนี่ยมีผู้เข้าพักถึง ห้าหมื่น คน และสภาพความเป็นอยู่ก็คือลำบากไม่ค่อยดีนัก อย่างเช่นไม่มีน้ำร้อนสำหรับอาบน้ำแบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในนครเซี่ยงไฮ้นะคะ เอาละค่ะ ขยับกลับมาที่ประเด็นในเมียนมากันต่อ เชิญคุณรัฐพลอัปเดตเลยค่ะ
แหล่งข่าวในเมียนมานะครับบอกว่านางอองซานซูจีอดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนนะตอนนี้ที่ถูกกองทัพเมียนมาเนี่ยโค่นอำนาจไปเมื่อปีที่แล้วตอนนี้เรียกร้องให้ประชาชนในประเทศร่วมสามัคคีกันนะครับตามรายงานของรอยเตอร์ส รอยเตอร์อ้างแหล่งข่าวผู้หนึ่งนะที่ ทราบถึงข้อมูลเรื่องการไต่สวนของคดีต่างๆที่อองซานซูจีเผชิญนะบอกว่าเธอขอให้ประชาชนเนี่ยสามัคคีแล้วก็หันหน้ามาพูดกันนะแล้วก็บอกว่าเพราะทุกคนเนี่ยมีต่างมุมมองนะควรที่จะหารือแล้วก็พูดจาด้วยความอดทนนะในเวลานี้เนี่ยเธอยังอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีกฎหมายต่างๆนะเช่นการละเมิดกฎหมายป้องกันความลับของรัฐไปจนถึงคดีคอร์รัปชันถ้าซูจีเนี่ยถูกโทษจำคุกนะ อาจจะต้องติดคุกรวมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับทั้งนี้แหล่งข่าวที่ไม่สามารถเปิดเผย ชื่อของตนเองได้เนี่ยบอกว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้มีการเผยแพร่ข้อมูลนะของอดีตผู้นำพลเรือนผู้นี้นะถึงเรื่องคดีต่างๆนะ ทางรอยเตอร์ก็ได้ติดต่อไปยังกองทัพเมียนมานะครับเพื่อขอความเห็นแต่ว่าทางโฆษกก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมานะครับ แหล่งข่าวยังบอกด้วยครับคุณนิติการว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยศาลมีกำหนดพิจารณาคดีคอร์รัปชันในข้อหาดังกล่าวนะแล้วก็เอาในข้อหาที่ว่าซูจีเนี่ยรับสินบนเป็นเงินสดและทองซึ่งเธอปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวจากเมียนมาสั้นๆนะครับถ้ามีอัปเดตอย่างไรนะตามที่แหล่งข่าวบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการพิจารณาคดีเรื่องคอร์รัปชันเราจะติดตามรายละเอียดมานำเสนอครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณรัตพลค่ะ เอาละค่ะ เราจะ tone down กันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าในอเมริกานั้น Spring เอ่อ has sprung แล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะหากิจกรรมให้เด็กๆทำ ซึ่งก็เป็นโจทย์ยากนะสำหรับผู้ใหญ่โดยเฉพาะกิจกรรมที่แบบเกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติ แต่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญรายหนึ่งเขาให้คำแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะปลูกฝังลูกหลานให้มีความรักธรรมชาตินะ โดยเฉพาะความสนุกสนานในการออกไปทำสวนพรวนดินอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าต้องรีบปลูกฝังกันเลยตั้งแต่ตอนยังเด็กยังเล็กอยู่ ซึ่งคุณคมสันเนี่ยมีทริคในการสอนบุตรหลานให้รักการทำสวนมากขึ้นมานำเสนอค่ะ
ครับผู้ปกครองหลายคนครับมีเด็กเล็กๆอยู่ที่บ้านนะฮะวันๆคือเล่นมือถือนะฮะดูคลิปเล่นเกมไม่สนใจที่จะทำอย่างอื่นครับบางคนมองว่ามันคงจะดีกว่านี้นะครับถ้าเกิดเด็กๆเอาเราไปสนใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติกันบ้างนะครับ สำนักข่าว เอ พี ครับเลยไปถามผู้เชี่ยวชาญถามว่าทำยังไงให้เด็กๆหันมาสนใจเรื่องของธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของต้นไม้หรือว่าการทำสวนแบบง่ายๆคำตอบไม่ซับซ้อนครับใจความก็คือเริ่มต้นที่ผู้ใหญ่จะต้องเปิดใจนะครับแล้วก็อนุญาตให้เด็กลงมือทำสวนจริงๆที่สำคัญจะต้องไม่เข้มงวดมากจนเกินไปครับ เจฟ โลเวนเฟลส์นะครับผู้เขียนบทความเกี่ยวกับการทำสวนครับเปิดเผยเคล็ดลับการซื้อใจเด็กให้หันมาปลูกต้นไม้แบบง่ายๆเขาบอกว่าสิ่งแรกที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะทำครับคือการพาลูกๆนะฮะไปตามร้านขายต้นไม้ พอไปถึงปุ๊บเด็กๆจะได้สัมผัสกับต้นไม้ของจริงครับได้จับใบได้ดมกลิ่นเขาบอกว่าวิธีนี้ครับมักที่จะประสบความสำเร็จ เพราะเด็กๆครับอยากที่จะซื้อมาสักต้นเพื่อที่จะเพื่อที่จะทดลองปลูกด้วยตนเองนะครับ ขั้นต่อมาครับโลเวนเฟลส์บอกว่าถ้าเกิดเด็กอยากจะปลูกต้นไม้ลองเสนอให้พวกเขาเริ่มปลูกตั้งแต่เป็นเมล็ดครับเลือกพืชที่เกี่ยวข้องกับความชอบของพวกเขาอย่างเช่นถ้าเกิดเด็กชอบกินแครอทครับเริ่มปลูกแครอทกันดูพวกเขาจะสนุกที่ได้เห็นการเติบโตของพืชกระบวนการนี้ครับจะทำให้เด็กๆตื่นเต้นแล้วก็ดึงความสนใจได้เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นครับไม่ใช่กลับบ้านมาแล้วปล่อยให้เด็กไปปลูกตามลำพังนะครับผู้เขียนบทความนี้แนะนำว่าวิธีที่ดีก็คือจะต้องบอกเด็กครับว่ามีหน้าที่วิธีการดูแลต้นไม้ดอกไม้อย่างไร ต้องให้เขามีความรับผิดชอบครับใส่ดินรดน้ำบ่อยแค่ไหนผู้ใหญ่ต้องสอนให้ชัดเจน ที่เหลือคือเรื่องของทัศนคติครับเราต้องเข้าใจกันก่อนครับว่าเด็กก็คือเด็กเขาอาจจะทำพลาดครับผู้ใหญ่ก็ไม่ควรที่จะใจร้อนหรือว่าเข้มงวดจนทำให้เด็กกลัวอย่างเช่นถ้าเกิดเด็กพลาดนะครับไปเหยียบดอกไม้หรือว่าไปถอนเล่นออกมาจากดินเราก็ไม่ควรที่จะไปดุเขานะครับแต่ผู้ใหญ่ควรที่จะอธิบายด้วยความใจเย็น และที่สำคัญที่สุดครับพ่อแม่ต้องแสดงออกนะครับว่ามีความสุขและก็สนุกในการได้ปลูกต้นไม้เพราะว่าเด็กมักที่จะคอยสังเกตแล้วก็เลียนแบบผู้ใหญ่ครับถ้าเกิดผู้ใหญ่เผลอนะฮะไปแสดงออกว่าการทำสวนเป็นเรื่องที่มันเหนื่อยมันร้อนเด็กก็จะซึมซับครับว่าการทำสวนไม่ใช่เรื่องที่สนุก ก็ถือว่าเป็นเรื่องเบาๆครับที่เอามาฝากกันเผื่อคุณผู้ชมเอาไปใช้กับเด็กๆที่บ้านได้ครับคุณนิติการครับ
แต่จริงๆโจทย์นี้มันเป็นแบบโจทย์ของคุณพ่อคุณแม่เองด้วยนะ ที่จะต้องมีใจรักในธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าเราเองก็ไม่ได้ชอบธรรมชาติ แล้วก็ไปให้ เอ่อ เขาเรียกว่าหยิบยื่นความ ความรู้สึกรักธรรมชาติให้ลูกอีกทีนึงนะ เรื่องต้นไม้นี่ดิฉันไว้ใจคุณรัตพลเลย ถ้าเกิดว่าจะสอนลูกหลานให้เริ่มปลูกต้นไม้อย่างไรจากคุณรัตพล
ครับสนุกแล้วก็ได้ออกกำลัง แล้วเขาบอกว่าทางจิตใจเนี่ยเขาบอก therapeutic ด้วยนะ คือเป็นการ
อืม
ทำสมาธิทำให้นิ่งนะฮะ แต่ก็อย่างว่านะครับ ก็มีบางฤดูเท่านั้นที่ผมชอบนะ ก็คือฤดูสปริงเนี่ยแหละครับที่ชอบทำสวน
ใช่ แล้วก็ตอนนี้นะคะ บรรดาร้านขายต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะคะ ก็จะนำดอกไม้สีสันสวยงามนะคะ ออกมาเรียกว่าเรียกเรียกเงินในกระเป๋าของเราออกไปให้กับร้านค้าเหล่านี้มากด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าดิฉันขอยืนหยัดไว้ที่พืชผักสวนครัวต้นหอมผักชีนะคะ ดิฉันจะยืนหยัดตรงนี้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดิฉันกินอยู่แล้วด้วยนะคะ
<chuckles>
<laughs> แต่ว่าพูดถึงพูดเรื่องอาหารการกินดิฉันจะส่งท้ายวันนี้ด้วยเมนูที่เราทั้งสามคนก็ยอมรับกันนะคะ ว่าชอบมากจริงๆ นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ คำเดียวไม่เกินไม่ไม่พอจริงๆ ต้องมาเป็นจานนะคะ โดยที่พูดถึงกันตลอดทั้งสุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือกระแสของมิลลินะคะ แรปเปอร์หญิงไทยวัย สิบเก้า นะคะ ที่ไปกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีโคเชล่า ซึ่งเรื่องราวของเธอเนี่ยก็ไปเป็น headline ในสื่ออังกฤษของผู้ติดตามวงการเพลงด้วยนะคะ เอ็น เอ็ม อี โดยเขาก็นำเสนอว่า ประเด็นของเธอในการใช้ท่วงทำนองเพลงแรปเนี่ยเป็นการช่วยฉีกคตินิยมเกี่ยวกับประเทศไทย และยังปิดท้ายด้วยการกินข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเป็นอาหารหวานยอดนิยมของคนไทยนะคะ ไปกินบนเวทีขณะร้องเพลงก็เลยกลายเป็นกระแสดังในโซเชียลมีเดียที่ประเทศไทยด้วยนะคะ โดยในรายงานเนี่ยบอกว่าผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยชื่นชมการแสดงของมิลลิในเวทีโคเชล่านะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลงของเธอที่ท้าทายคตินิยมหรือว่าแนวคิดแบบเหมารวมเกี่ยวกับประเทศไทยในสายตาของต่างชาติ รวมถึงท่อนวิจารณ์รัฐบาลไทยบนเวทีระดับโลกด้วย ซึ่งหลายคนก็คงจะได้เห็นในสื่อสังคมออนไลน์มากมายมาแล้วด้วยเช่นกันนะคะ มิลลี่เนี่ยเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้ไปแสดงเดี่ยวก็คือไปโซโล่นะคะในเวทีโคเชล่าแต่ว่าเป็นศิลปินไทยคนที่สองที่ได้ขึ้นเวทีนี้นะคะ ตามหลังลิซ่าจากวง Blackpink ของเกาหลีใต้ที่ได้ขึ้นเวทีนี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ว่ามิลลี่เนี่ยมาในสังกัดนักร้องเอเชียจากค่ายเพลง เอทตี้เอท Rising ซึ่งก็รวมเหล่านักร้องเพลงป๊อปและแรปเปอร์จากฝั่งเอเชียหลายคนนะคะ อย่างอุทาดะฮิคารุนะคะ ซึ่งหลายคนก็กรี๊ดแตกเนาะ เกิดทันเนาะ พูดกันแล้วก็รู้วัยกันเลยนะคะ ว่าเธอร้องเพลงอะไรโด่งดังจริงๆเปรี้ยงปร้าง หรือว่าจะเป็นแจ็คสันหวังนะคะ สมาชิกบอยแบนด์เกาหลีใต้ ก็อตเซเว่น หรืออีกวงหนึ่งคุณรัตพลน่าจะชอบวง ทู เวนตี้วัน นะ จากเกาหลีใต้เขาก็กลับมา comeback ให้เราได้กรี๊ดกราดกันนะคะ รวมถึงหนูมิลลินี้ด้วย ก็ได้มาร่วมแสดงนะคะ Head in the Clouds Forever นะ บางคนศิลปินบางคนก็
คุณนิติการสื่อ สื่อ เอ็น เอ็ม อี ใช่ไหมของอังกฤษนี่รู้สึกว่าจะมีมานานแล้วด้วยใช่ไหมเป็น
นานจริง ตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยห้าสิบสอง นู่นเลยนะคะ เขาทำนิตยสารดนตรีในอังกฤษ แล้วก็เป็น เป็นยุคที่มี เอ่อ เป็นนิตยสารฉบับแรกที่มีการใช้ระบบของการทำชาร์ตอันดับเพลง คือถ้าพูดชาร์ตอันดับเพลงเราจะนึกถึงบิลบอร์ดเนาะ
อ๋อ
แบบของฝั่งอเมริกานะ
ครับ อืม
แต่อันนี้ของอังกฤษเขามี เอ็น เอ็ม อี ซึ่งเป็นแบบผู้ริเริ่มในการทำชาร์ตอันดับเพลงในนิตยสารดนตรีนะคะ ก็ถือว่าเป็น
ครับ
เป็นการพูดถึงของสื่อที่เกี่ยวกับวงการดนตรีโลกเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับ เอ่อ เอ่อ กระแสของมิลลินะคะ แรปเปอร์หญิงไทยคนนี้ น่าติดตามทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ แล้วเราก็ยังคงมีข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ ให้ได้ติดตามกันก็ไปอ่านต่อกันได้นะคะ ในเว็บไซต์ voa thai ดอท คอม นะคะ แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางของ VOA Thai อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ วันนี้จะเป็น เอ่อ เทปสุดท้าย ตอนสุดท้ายของคุยข่าวรอบโลกกับ วี โอ เอ ซึ่งเราก็จะเห็นรูปแบบการดำเนินรายการที่ค่อนข้างจะสบายๆคุยข่าวกันที่บ้านของพวกเรานะคะ บางครั้งก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงของการ work from home แบบนี้ตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าไฟดับบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเราในรูปแบบนี้กันมาโดยตลอดในช่วง สอง ปีเต็ม แต่ขอเกริ่นก่อนนะคะ เราไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้วันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ เวลาเดิมจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดสดการออกอากาศสดในห้องส่งที่กรุงวอชิงตันนะคะ ทุกท่านก็รอติดตามเป็นอย่างใกล้ชิดเจอกันได้ในเวลาเดิมค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็ต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ